ดราม่าอีกแล้ว แต้วณฐพรโดนจวกยับ ตั้งใจรวมกลุ่มไม่สวมแมส ผู้ติดเชื้อโควิดเกือบหมื่นยังจัดงาน มีงานเข้านางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์อีกแล้ว หลังที่เจ้าตัวจัดงานเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้กับคุณแม่นิดวงทอง เตมีรักษ์ คุณแม่ของสาวแต้วภายในครอบครัวแถมปีนี้ยังพิเศษแบบสุดๆ เพราะมีหวานใจหนุ่มไฮโซณัยมาร่วมงานฉลองวันเกิดอีกด้วยแต่กลับมีดราม่าชามโตจนได้เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการจัดงานวันเกิดของสาวแต้วมองว่าแต้วยังไม่วายจัดปาร์ตี้อีกโควิดวันนี้เกือบหมื่นคนต่อวันแล้ว รัฐก็สองมาตรฐานจับเจ้าของร้านกินข้าวในร้านตัวเอง แต่แบบนี้แค่เตือนก็ยังไม่เตือน กักตัวครบร้อยครั้งปลดล็อกเจ้าแม่นาคีทองคำหรอด้านผู้ใช้โซเชียลรายวันเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ดังกล่าวว่าเหมือนคนเห็นแก่ตัว บางคนก็บอกว่าแต้วโดนหนักไปแต่บางเรื่องก็ทำตัวเอง ลำไยดาราไทยหากินบนสิทธิพิเศษ แล้วก็มาใจบุญบริจาคเงินต่อ และยังมีชาวเน็ตอีกหลายคนนะครับวิจารณ์ว่าเคสนี้แต้วเนี่ยผิดจริงไม่ควรทำถึงแต้วจะเป็นแมวเก้าชีวิต ตรวจโควิดมาแล้วเก้าครั้งแล้วมันรอด แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเพิกเฉยต่อสังคมยกเลิกการเว้นระยะห่างประชาชนเหนื่อยกับการป้องกันแทบตาย มีแต่ดาราที่ใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดเลย และอยากให้มีจิตสำนึก นอกจากนี้ในโลกโซเชียลแสดงความคิดเห็นว่าในวันเกิดของสาวแต้วไม่มีใครใส่แมสสักคน แถมผู้ที่มาร่วมงานวันเกิดส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ซึ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ขนาดนั่งอยู่ในรถสองคนต้องใส่แมสเลย แต่นี่เหมือนจงใจให้มีการรวมกลุ่ม และน่าจะมีการเรียกร้องให้แจ้งความเพื่อช่วยกดดันให้ใช้มาตรฐานเดียวกัน พร้อมกับเป็นการตั้งคำถามว่าแค่รับผิดชอบต่อสังคมมันยากตรงไหนให้ความร่วมมือนิดนึงได้ไหม ในช่วงวิกฤตแบบนี้ต้องติดก่อนถึงเข็ดใช่ไหม มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม